สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review วันนี้นะครับเรามาติดตามกันว่าเปิดตลาดวันพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยแนวโน้มพฤติกรรมราคามันน่าจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ช่วงท้ายๆสัปดาห์เนี่ยนะครับ เรียกว่า non directional นะครับ เคลื่อนตัวไม่มีทิศไม่มีทางนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก่อนไปดูราคาทองคำนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ รับแผนการเทรดทองคำก่อนใคร อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ เราดูโครงสร้างพฤติกรรมราคาทองคำนะครับผมพาไปดูกรอบเวลารายวันเลยนะครับ เพราะว่ารายสัปดาห์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ยังบอกว่า ไม่ได้มีผลกับการเทรดของเราในระยะสั้นมากนักนะครับ กรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เป็นไซด์เวย์นะครับ ราคาเนี่ย เคลื่อนตัวตุ๊กๆต่องๆอยู่บริเวณนี้นะครับ อาจจะบอกว่าแนวต้านอยู่ประมาณ สี่หนึ่งสามศูนย์ นะครับ แนวรับอยู่ประมาณ สี่พัน ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ แล้วพฤติกรรมราคาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เทรดนะครับ อยู่เหนือ บี บี Middle Band นะครับ แต่ว่ามันเป็นการพักตัวนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน หรือว่า บี บี Middle Band นะครับ ราคาพักตัวอยู่แถวนี้นะครับ หลังจากที่เขาทะลุขึ้นไปเทรดอยู่เหนือโซนนี้นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบ นะครับ ที่สองอาทิตย์ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้พักตัวอยู่นะครับ upper band อยู่แถวแถว high เดิมนะครับ อยู่ประมาณ สี่สองสามแปด หรือว่า สี่สองสี่ศูนย์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ lower band อยู่ประมาณ สามแปดห้าห้า นะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ย โดยรวมนะครับ มันพักตัวในจุดที่เรียกว่าเป็นจุดวัดใจตัวหนึ่งเนาะ ถ้าเรากลับไปดูตัว รายเดือนเนี่ยนะครับ มันจะพักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ขึ้นไป test นะครับ เดือนที่แล้วเนี่ย เส้นปะเส้นนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้กลับมาปิดอยู่แถวๆนี้ ไปดูในกรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลารายสี่ชั่วโมงเนี่ยยิ่งมองยากใหญ่เลยนะครับ เราจะเห็นแต่แท่งที่มันเป็น sideway นะครับ สี่ชั่วโมงสิ่งที่เราจะบอกได้ประมาณหนึ่งเนาะว่าในช่วงของการ consolidation นะครับ หรือว่าการสะสมแรงในกรอบตัว channel สีฟ้าฟ้านะครับ มันก็ ยังอยู่ในทรงนั้นอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้าน ตรงนี้เป็นแนวรับเนาะ ขึ้นไปตรงนี้ประมาณกึ่งกลาง แล้วก็ลงมาชนแนวรับเมื่อวันศุกร์ในแท่งบ่ายบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไป การดีดขึ้นไปเหมือนจะทะลุการ consolidation ย่อยนะครับ ในกรอบ channel ขาลงตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่คือการ consolidation ย่อยนะครับ แล้วก็มีการดีดขึ้นไป โดยรวมนะครับ เขายังช่วงของแท่งของตอนบ่ายโมงเนี่ยนะครับ ลงมาที่แนวรับเส้น channel ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีเส้น channel เส้นประตัวนี้อยู่ แล้วก็ดีดขึ้นไปนะครับ โดยรวม สี่ เอส ตอนนี้เป็น sideway นะครับ ลงมาพักตัวอยู่ ยังบอกยากนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า bias นะครับ bias ผมก็จะมองในทิศทางของขาขึ้นเนาะ สองชั่วโมงนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งนะครับที่ ถ้าเรามองเป็นลักษณะของ swing trade เนาะจับพลัดจับผลูหรือว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะราคาลงมาประมาณ สี่พัน หรือว่า สามเก้าเก้าหก เนี่ยมีเส้น อี เอ็ม เอ เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าราคาลงมาผมจะ bet buy ขึ้นไปเนาะเพราะว่าดูโซนเนี้ยนะครับมัน support ราคาได้ดีเนาะดันราคาไปวันอังคารที่ สิบแปด แล้วก็ช่วงล่าสุดก็คือวันศุกร์เนี่ยลงมาใกล้เคียงนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปอีก มันก็จะมีถ้าราคาลงมาก็จะมีโอกาสดันขึ้นไปนะไม่มากก็น้อยนะครับ น่าจะเป็นช่วงที่เราสามารถทำสวิงนะครับตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าราคาจะลงไปถึงไหมนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่มองไว้นะครับ สองชั่วโมงมันก็จะมีแนวต้านเนาะช่วงประมาณ สี่หนึ่งศูนย์แปด ตรงนี้ถามว่าเสี่ยงไหมก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าราคาเนี่ยถ้าดู โครงสร้างย่อยเนี่ยมันพยายามจะเบรกตัวแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ มันมีการเบรกขึ้นไปแล้วแต่มันยังยืนไม่ได้แล้วมันก็กลับมาปิดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่ามันย่อเนาะช่วงวันจันทร์เนี่ย ย่อลงมา ประมาณนี้ ผมก็มองว่ามันจะดีดอีกดีไม่ดีมันจะทะลุแนวประมาณ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ แถวแถวเส้นปะหรือว่า สี่หนึ่งศูนย์แปด ตรงนี้ขึ้นไปได้ด้วยเนาะจุดแนวต้านที่จะมองเห็นก็คือ สี่หนึ่งสามแปด กับ สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ ดูกรอบเวลาอะไรหนึ่งชั่วโมงนะครับโครงสร้าง descending triangle นะครับหรือว่าสามเหลี่ยมที่ทางด้านบนลาดลงเนี่ยนะครับก็ มีจุดที่มัน fake นะครับถามว่า fake ไหมก็ fake ด้วยนะครับแต่ว่าในการ fake นะครับหรือว่าการเบรกหลอกตรงนี้นะครับมันก็ลงมาที่บริเวณแนวรับพอดีเลยนะครับแนวรับตัวเส้นปะที่พูดถึงไปเนาะก็มีการหลุด สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับลงประมาณ สี่ศูนย์สองสาม เนาะก็เมื่อวานนี้นะครับหรือว่าวันศุกร์เนี่ยผมก็จะมีเป็นเรื่องของสวิงสั้นเนาะตอนที่มันหลุดตรงนี้นะครับเรามอง target ได้ประมาณ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ลงประมาณ สี่ศูนย์สองห้า ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญก็สั้นมากนะครับแต่ว่ามันก็เป็นแผนการเทรดหนึ่งซึ่งใช้ได้นะครับ ทีนี้พอมันไม่หลุดตรงนี้ดันขึ้นไปแล้วก็ทะลุแนว descending triangle แล้วนะครับผมประเมินนะครับว่าวันจันทร์เนี่ยราคามีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับเราจะได้คาดว่าเราจะได้เห็นนะครับแนวโน้มการเคลื่อนที่ของราคานะครับที่จะเป็นการเคลื่อนที่ในลักษณะ ขึ้นไป test โซนประมาณนี้นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็อาจจะเห็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับก็จะมีสองแนวนี้ที่คิดว่านะครับประเมินว่าราคาเนี่ยน่าจะขึ้นไปค่อนข้างแน่นะครับแต่ว่า ราคามันอาจจะลงมาได้ถึงช่วง daily บี บี middle band นะครับ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นการเคลื่อนที่เป็น range แล้วก็ในการเคลื่อนที่แบบเป็น range นะครับหรือว่าเป็น sideway เนี่ยผมจะไป add ทางด้าน positive หรือว่าการปรับตัวของราคาเนาะเพราะว่าการที่ราคาเนี่ยนะครับมันมีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็มีการ ตรงนี้นะครับมันเป็น price curve ประมาณนี้นะครับช้อนขึ้นไปเป็นลักษณะของถ้วยก็ราคาไม่ค่อยอยากลงนะครับก็เลยเคลื่อนที่ออกเป็น sideway ซะมากกว่านะครับยังไงก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับสนใจนะครับรับแผนการเทรดก่อนใครอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดสวัสดีครับ